ไม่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 คนไทยซาวคนลาวยี่เขมรกินฟรีฝรั่ง twenty ไม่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 
ไม่ใช่ไหมนั้น
เอ้าแล้วเป็นไหมอะไรล่ะ
รอติดตามชมได้เลยจ้า
เฮ้ยเพื่อนรอเราด้วย
มามามารีบมา วันนี้เรามีอาหารให้เพื่อนๆลองทานด้วยนะ
เอ๊ะ ดูเหมือนอาหารแปลกๆ มันคืออะไรเหรออาย
ดักแด้ไหมหรือที่เรียกกันว่าหนอนไหมเป็นอาหารที่มีในชุมชนเรามานานแล้ว
เอ๊ะหนอนไหมหนอนไหมจริงเหรอ ฟังดูแปลกดีแต่ก็อยากลองนะ
อายบ้านเธอทานอาหารแบบนี้ด้วยเหรอ ฉันเคยได้ยินว่าดักแด้ไหมมีโปรตีนสูงเลยนะ
เอ่อ ฉันไม่เคยกินหนอนไหมมาก่อนนะ
ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกนนท์ลองกินดูสิมันอร่อยมากนะ
อืม อืม จริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับรสชาติที่บ้านเรากินอยู่เลยนะ
ใช่ มันเป็นแหล่งอาหารที่มีโปรตีนสูงและเป็นแหล่งอาหารในชุมชนเรามานานแล้ว กินเลย กินเลย
เพื่อนๆ โรงเรียนเรามีคุณครูที่มีความรู้เรื่องผ้าไหม เราไปขอความรู้กับคุณครูกันดีไหม
ดี
ดีดีดี
ไปกันเถอะ
สวัสดีค่ะ คุณครูคะวันนี้หนูจะมาขอความรู้เรื่องผ้าไหมกับคุณครูค่ะ คุณครูสะดวกไหมคะ
อ่าสะดวกสวัสดีจ้า คนสวยของครูอะว่ามาต้องการรู้อะไรบ้างเผอิญคุณครูนะคะ มีผ้าไหมอยู่หลายอย่างเลยนะคะ แต่วันนี้อยากจะโชว์มากก็คือผ้าไหมที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ คุณครูใส่กรอบมาอย่างงดงามอ่ะมิ้นช่วยกางเลยลูกกางได้เลยนะคะกางดูได้เลยนะคะว่าผ้าไหมบ้านเรามันสวยสดงดงามยังไงน้องดูได้เลยนะคะอันแรกผืนแรกนี้นะคะมิ้นผืนแรกเนี่ยมิ้นดูนะคะอันนี้เรียกว่าผ้าอันปรมผ้าอันปรมนี้เป็นผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ผืนใหญ่ตัวนี้นะคะเป็นผ้าโฮลผ้าโฮลนี่ถือว่าเป็นราชินีของไหมสุรินทร์เลยนะคะ
ค่ะ
มีความสวยสดงดงาม นะคะใช้สีย้อมย้อมธรรมชาติ ใช้สีย้อมธรรมชาติ โดยย้อมจากสีครั่มนะคะเป็นสีธรรมชาติ แล้วเป็นถือว่าเป็นราชินีของไหมสุรินทร์ นะคะเผอิญคุณครูจะเดินแบบ วัน อนุรักษ์ ผ้าไหมไทย คุณครูก็เลยนำเอาผ้า ที่เป็นราชินีของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยผ้าฮูเนี่ยมาตัดแต่งเป็นชุดเพื่อที่จะไปเดินแบบ
ขอบคุณค่ะ
จ้ายินดีจ้า คนสวยของครู
เย็นนี้ไปบ้านเรากันดีไหม เดี๋ยวเราพาไปดูการทอผ้าไหมที่บ้านเรา
ไป
ไปไปไป
ไป
ไปกันต่อ
ครอบครัวของเราทอผ้าไหมที่มีคุณภาพส่งต่อทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดนะ
ผ้าไหมไม่ใช่มีแต่ความแข็งแรง ยังมีความสวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นเราด้วย
ปะไปดูทางนู้นบ้าง
วันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยนะอาย ขอบคุณที่พาฉันมารู้จักอาหารใหม่ๆ และรู้จักผ้าไหมซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของสุรินทร์ด้วยนะ
ใช่ใช่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าที่สุรินทร์เนี่ยมีอาหารที่น่าสนใจ และมีฝีมือการทอผ้าไหมที่เป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้ด้วย
นี่ถ้าเปรียบผ้าไหมเป็นอาหารก็เท่ากับว่าอาหารหรือผ้าไหมของบ้านอาย บ้านของเราทั้งอร่อยและสวยงาม สามารถเป็นตัวแทนของจังหวัดสุรินทร์เรา ให้ทุกคนในประเทศและต่างประเทศได้ชิม และสวมใส่ได้เลยนะ
รู้สึกภูมิใจยังไงไม่รู้เนาะ